สวัสดีจ้าสบายดีค่ะ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกผู้ทุกคน ที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมทั้งช่องนําพร ภัทราในขณะนี้นะคะ นําพรก็ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่าหรือ เอฟ ซี ใหม่ นําพรก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องน้อยๆของนําพร ภัทราคือเก่าพร้อมกับการนำสาระน่ารู้มาฝากมาตอน เอฟ ซี ไม่ว่าปัญหานั้นจะ เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคม ทุกแห่งทั่วประเทศไทยหรือเป็นการสะท้อน ข้อกฎหมายบางมาตราไม่ว่าจะเป็นกฎหมายเก่าหรือกฎหมายใหม่นะคะที่เกิดขึ้นในสังคมไทยและปัญหาการกระทำผิดการละเมิดซึ่งกันและกันไม่ว่าจะเป็นทางแพ่งหรือทางอาญานําพรก็จะหยิบยกขึ้นมาขึ้นอยู่กับว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมนั้น ตัวไหนกำลังเป็นตัวที่แบบว่าสังคมกำลังจับจ้องให้ความสนใจนะคะแต่สำหรับวันนี้นะคะนําพรจะได้หยิบยกประเด็นความหมายนิยามของคำว่าเพื่อนนะคะทำไมนําพรหยิบยกประเด็นของคำว่าเพื่อนเมื่อวานนี้นําพรได้มีโอกาสได้เจอได้พูดคุยกับเพื่อนรุ่นเดียวกันนะคะที่เราเคยเรียนมัธยมด้วยกันไม่ว่าเพื่อนผู้หญิงผู้ชายเขาสะท้อนปัญหากับคำว่าเพื่อนงานเลี้ยงรุ่นงานพบปะกันให้นําพรได้รู้ให้นําพรได้รู้จักซึ่งนําพรตัวเองซึ่งนะคะตัวนําพรเองก็พอรู้อยู่มั่งแต่เราจะไม่พูดเพราะว่าโดยโดยสายงานของเราเราจะไม่วิพากษ์วิจารณ์ใครนะคะทีนี้ก่อนที่นําพรจะได้พา เอฟ ซี ลง detail สำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่ๆยังไม่ได้กดติดตามกด subscribe นะคะก็ขอกำลังแรงใจช่วยกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องเล็กๆของนําพรมั่งนะคะเพราะว่าเรามุ่งเน้นให้สาระน่ารู้จะสะท้อนปัญหาสังคมให้เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นข้อกฎหมายหรืออะไรทำไมก็ตามช่องของเรามันจะมีสาระนะคะเอามาฝากมาต้อน เอฟ ซี มาทีนี้นะคะเรามาฟังสาระน่ารู้ที่นําพรจะได้นำมาสะท้อนประเด็นปัญหาให้กับคนที่ยังหูหนวกตาบอดให้กับคนที่หลงอยู่ในตำแหน่งหัวโขนที่ตัวเองสวมใส่นั้น มากดเพื่อนมา drop ความรู้สึกเพื่อนนะคะจากการที่เขาอยากจะไปพบปะเพื่อนในการเลี้ยงรุ่นแต่ไปเจอโอ้โหเพื่อนรุ่นเดียวกันที่เรียนร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันกินสมกินเมียงน้ำกันกินสุกกินดิบด้วยกันบางคนใส่เสื้อด้วยกันใส่กางเกงด้วยกันใส่รองเท้าด้วยกันถือกระเป๋าใบเดียวกันมีการแชร์มีการแลกเปลี่ยนกันทำไมจึงมีหัวโขนมาครอบงำในช่วงระยะเวลาที่พวกคุณจบจากสถานศึกษาต่างฝ่ายต่างไปมีตำแหน่งหน้าที่แตกต่างกันซึ่งแต่ละบทบาทนั่นก็คือหัวโขนนะคะก็เลยจะได้นำมาสะท้อนให้เห็นเพื่อให้คนที่กำลังหลงตำแหน่งหลงหัวโขนตัวเอง อยู่ตอนนี้ได้ฉุกคิดมั่งแต่บางคนนะคะเอามีดมาถากแค่ไหนมันก็ไม่ไม่สำนึกหรอกนะคะจิตสำนึกของความใฝ่ดีของคำว่าเพื่อนจะไม่มีนะคะ การเลี้ยงรุ่น ทำไมทุกวันนี้นะคะเพิ่งไม่กี่ปีมานี้เองนะคะทางสถานศึกษาจะมีงานเขาเรียกว่าพบปะสังสรรค์เลี้ยงรุ่นนะคะจะเอารุ่นไหนรุ่นไหนขึ้นมาพบกันเพื่ออะไรหนึ่งเพื่อเป็นการ ระดมทุนมาพัฒนาในสถานศึกษานั้นๆที่พวกคุณเคยเรียนอยู่ที่นั่นนะคะเมื่อจบไปแล้วต่างคนต่างก็มีหัวโขนมีบทบาทหน้าที่ แตกต่างกันไปเพื่อ ให้งานเลี้ยงรุ่นนี้เปิดโอกาสให้คนที่จบจากสถานศึกษาไปไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่หรือรุ่นน้องได้มีโอกาสพบปะสังสรรค์แลกเปลี่ยนเรียนรู้แชร์ประสบการณ์ชีวิต ซึ่งกันและกันได้ มาบอกกล่าวเล่าแจ้งกันว่าหลังจากที่คุณเรียนจบจากสถานศึกษาแห่งนี้พวกคุณไปประกอบสัมมาอาชีพใดๆมั่งเอามาพูดคุยกันเอามาแชร์ประสบการณ์ชีวิตให้ซึ่งกันและกันฟังการเลี้ยงรุ่นนั้นจะไม่เกิดเส้นแบ่งจะไม่เกิดความเหลื่อมล้ำในการพบปะสังสรรค์กันตราบใดที่คนที่มาในงานเลี้ยงรุ่นนั้นวางหัวโขนตัวเองออกไปหมดงานเลี้ยงรุ่นจะมีแต่คำว่าเพื่อนถามไถ่สารทุกข์สุขดิบหลังจากจบไปแล้วคุณทำอะไร คุณประกอบอาชีพอะไรและทุกวันนี้สถานภาพของคุณ ทางครอบครัวเป็นยังไงลูกเต้าสามีคุณภรรยาคุณเป็นยังไงความเป็นอยู่ทุกข์ยากลำบากแค่ไหนหรือประสบความสำเร็จแค่ไหนมาเล่าสู่กันฟังแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในวงสนทนาพบปะกันของแต่ละรุ่นละรุ่นนี่จะเป็นการที่แบบว่ามีความสุขเมื่อเพื่อนได้มาพบปะกันและจะเป็นการเล่าความหลังโอ้สมัยนั้นนะเธอเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะเธอกระโดดโลดเต้นเธอดื้อเธอเก่งความชำนาญบางคนเก่งกีฬาบางคนเก่งหลากหลายความเก่งซึ่งแต่ละคนจะมีความสามารถแตกต่างกันในช่วงที่กำลังเรียนด้วยกันในสมัยนั้น ไม่ใช่ว่านะคะ การเลี้ยงรุ่นพอมาเจอกันโอ้โหเอาหัวโขนปัจจุบันเธอผอนั้นด็อกเตอร์นั่นด็อกเตอร์นี่ปีนี้เธอได้ซีนั้นซีนี้อย่าลืมนะว่า รุ่นเดียวกัน เหมือนกันกับนิ้วมือเราแต่ละคนเมื่อจบไปแล้วไม่ได้มีอาชีพเหมือนกัน บางคนอาจจะเป็นเกษตรกร บางคนอาจจะทำงานหลายๆอย่างซึ่งมันจะไม่เสมอภาคเท่าเทียมกันบางคนก็ประสบความสำเร็จในเส้นทางราชการบางคนก็ประสบความสำเร็จในเส้นทางการเกษตรบางคนก็ประสบความสำเร็จในเส้นทาง อาชีพต่างๆหลากหลายกัน ไม่ใช่ว่าผู้ประสบความสำเร็จในเส้นทางราชการนั้นคุณคือผู้ที่เก่งที่สุดในรุ่นไม่ใช่ บางคนอาชีพเกษตรกรแต่เขาอาจจะรวยที่สุดก็ได้ อย่าลืมนะว่าเงินเดือนข้าราชการสามสิบวันคุณออกครั้งหนึ่งหรือ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด วันเงินเดือนคุณออกครั้งหนึ่งภาษีสังคมของพวกคุณอาจจะมีเฉพาะอีโก้หรือหัวโขนที่คุณสวมใส่เงินในบัญชีอาจจะไม่มีอาจจะแบกรับภาระหนี้บางคนเกษียณราชการออกมาชำระหนี้ยังไม่หมด ยูนิฟอร์มที่สวมใส่มันจึงแตกต่างกันดังนั้นถ้าอยากให้งานเลี้ยงรุ่นมีความสุขคุณอย่าเอาอีโก้ในปัจจุบันของคุณบางคนเขามีอาชีพชาวไร่ชาวนาเกษตรกรต่างๆจะเลี้ยงสัตว์หรืออะไรเป็นพ่อค้าแม่ค้าแต่เงินในกระเป๋าเขาอาจจะเยอะกว่าพวกที่อยู่ในยูนิฟอร์มก็ได้นะคะนี่คือเสียงสะท้อนจากเพื่อนที่เขาไปงานเลี้ยงรุ่นทำไมบางคนไปปีแรกแล้วเขาจึงหายบางคนจึงไม่ไป บางคนนะคะชอบกดเพื่อนว่าตัวเองประสบความสำเร็จในเส้นทางราชการเกษียณมาแม้แต่ เด็กที่คุณเคยสอนเขาไม่ยกมือไหว้คุณถ้าคุณไม่มีคุณงามความดีดังนั้นการพบปะสังสรรค์ในงานเลี้ยงรุ่น อย่าเอาอีโก้ตัวเองมาข่มเพื่อนถ้าคุณอยากมีอีโก้ข่มเพื่อนคุณจงเลี้ยงเฉพาะรุ่นที่พวกคุณอยู่ในอาชีพของพวกคุณนั้น อย่าดึงหลากหลายสายงานสายอาชีพต่างคนต่างมีอาชีพแตกต่างกันมารวมกลุ่มกัน ยิ่ง จำไว้นะคะคนดีคนที่เขาประสบความสำเร็จใน ทุกๆด้านเขาจะไม่กดหัวเพื่อน เขาจะไม่คุยโวโอ้เอือดเขาจะไม่ข่มเพื่อนนะคะเขาจะมีแต่ความ มีน้ำใจความห่วงหาอาทรความเกื้อกูลกันเขาจะไม่เอาตำแหน่งหน้าที่ตัวเองมาไว้ในวงสนทนาในการพบปะสังสรรค์เพื่อนมันจะทำให้เพื่อนคนที่ต่างอาชีพกับเรา เขาจะไม่มีความรู้สึกว่าเขามีปมด้อยนะคะอย่างนำพรเข้าได้ทุกกลุ่ม เพราะว่านำพรถือว่าตัวเองประสบความสำเร็จทุกๆด้าน การทำงานในเส้นทางราชการเราไม่จำเป็นต้องอยู่ในวัยเกษียณ อยู่ไปจนเกษียณเพราะเราคิดว่าเราพอแล้ว เราถึงจุดอิ่มตัวแล้วเราบางคนมี อาชีพหลากหลายสาขาไม่ต้องไปพูดคนอื่นอย่างในรุ่นของนำพรนำพรประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะคะไม่ว่าจะสายงานบันเทิงสายงานราชการไม่ว่าจะบทบาทหน้าที่ในการส่งเสียลูกเล่าเรียนลูกของนำพรเรียนจบสูงและอยู่ในเส้นทางสายงานที่ดีประสบความสำเร็จทุกคน แต่ถ้านำพรไปงานเลี้ยงรุ่นนำพรจะไม่พูดถึงเรื่องตัวเองจะเป็นฝ่ายฟังเพื่อนและส่วนมากนำพรจะร้องรำทำเพลงเฮฮาปาร์ตี้จะไม่พูดว่าตัวเองเป็นใครทำงานอะไรถ้าไม่มีการออกไปรายงานตัวเองว่าตัวเองเป็นใคร เพราะอะไรเพราะเพื่อนเรามาหลากหลายสาขาอาชีพเราจะถามโอ้สมัยนั้นพวกเธอเป็นนั่นพวกเธอเป็นนี่นะคะ ผู้หญิงคนนี้ประสบความสำเร็จทุกด้านกล้าพูดได้เลยแต่จะไม่คุยในกลุ่มเพื่อน นอกจากเพื่อนจะถามว่าเธอเป็นใครทำงานอะไรเราจึงจะเล่าให้ฟังแต่เราจะบอกว่า อย่าอยากรู้เลยถ้าอยากรู้ไปเจอเราในหน่วยงานดีกว่า นะคะเพราะคำว่าเพื่อนเราจะไม่มีเส้นแบ่ง นะคะเราจะไม่มีเส้นแบ่งเพื่อนเขาจะได้สนิทชิดเชื้อกับเราดังนั้นนําพรจึงรู้ความรู้สึกเพื่อนในทุกสาขาอาชีพใครคุยโวโอ้อวดใครขี้โม้ในตำแหน่งหน้าที่ตัวเองนําพรจะไม่สนเลย ไม่สนจะไม่ทักทายด้วยเลยนะคะเพราะนําพรจะถือว่าเพื่อนก็คือเพื่อนนั่นก็คือหัวโขนที่พวกคุณสวมใส่ในปัจจุบันรุ่นของนําพรนะคะคนที่เกิดรุ่นนําพรเพิ่งเกษียณไปแค่หกคนนอกนั้นเพราะว่าเขาเกิดกลางปีนะคะจะเกษียณปีหน้า เราเห็นเพื่อนถ้าใครยิ้มให้เราเราก็ยิ้มให้อย่าลืมนะว่าสายงานของนําพรนําพรอยู่สายงานปกครอง นําพรจึงจะรู้เพราะว่าเพื่อนของนําพรที่เราเคยเรียนมหาลัยด้วยกันเพื่อนร่วมงานกัน ในสายเดียวกันเราจะยังคงเคารพนับถือดังนั้นโดยเฉพาะสายเพื่อนที่อยู่ในสายอาชีพครูนําพรรู้จักระดับเลขาธิการสปทดังนั้นคุณอยู่แค่สถานศึกษาอย่ามาคุยโวโอ้อวดนะคะนี่นําพรทำไมจึงหยิบยกคำว่าเพื่อนมานะคะคำว่าเพื่อนหนึ่งจึงกล้าตักเตือนกัน ต้อง สมัครสมานสามัคคีกันอย่าเอาอีโก้มาข่มกันนะคะความสำเร็จของแต่ละคนมันแตกต่างกันแต่ละสายแต่ละสาขาแต่ละอาชีพคุณอย่าจะคิดว่าคุณอยู่ในยูนิฟอร์มแล้วคุณจะเก่งกว่าคนนะคะดูนะคะว่าบางคนทำไมเขาประสบความสำเร็จในวัยนี้ทำไมเขาจึงยังดูหนุ่มยังดูสาวเพราะคนที่ประสบความสำเร็จและมีความสุขจริงๆคือ เขาไม่สนเรื่องใคร เมื่อรู้ว่าเพื่อนตกทุกข์ได้ยากเราจะถามไถ่ถามข่าวคันกันเราจะแสดงน้ำจิตน้ำใจห่วงหาอาทรแสดงความเห็นอกเห็นใจกันใครประสบความสำเร็จสูงสุดเราแสดงความยินดีกับเพื่อนเราจะไม่เอาเรื่องของคนอื่นมาสนทนามาเป็น เอ่อเป็นการวิพากษ์วิจารณ์เขาทั้งๆที่เราไม่ได้เข้าถึงตัวตนของเขา ชีวิตของคนในช่วงวัยเด็กช่วงวัยรุ่นวัยทำงานมันจะแตกต่างกัน ดังนั้นอย่าไปสรุปชีวิตคนอื่นอย่าไปตัดสินคนอื่นเพียงแค่คุณเห็นเขาเพียงผิวเผินนะคะทำไมนําพรเอาประเด็นนี้ขึ้นมาหยิบยกเพราะนําพรได้รู้จักเพื่อนที่เขามีอาชีพเกษตรกรเขาเป็นเจ้าของสวนยางเขาเป็นเจ้าของสวนอ้อยเขาเป็นเจ้าของที่นาที่ใหญ่แต่เขาไปงานเลี้ยงรุ่นเขาบอกว่าโดน drop กดเขาลงต่ำนี่คือเพื่อนผู้ชายพูดและอีกเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งลูกเขารับราชการหมดนะคะเขาเป็นคุณนายเมืองนอกเขาเป็นเจ้าของฟาร์มวัวแต่เขาไปงานเลี้ยงรุ่นเขาโดนโดน drop โดนกดเขาลงเพราะเขาไม่ใช่ครู แต่รู้ไหมเขาก็จบปริญญาตรีเหมือนกันแต่เขาเลือกที่จะเป็นนายตัวเองเขาไม่อยากเป็นขี้ข้าใคร นะคะนี่พอเพื่อนเขามาพูดให้ฟังนําพรก็เลยหยิบยกประเด็นปัญหานี้ขึ้นมาสะท้อน เอฟ ซี ของนําพรเคยไปงานเลี้ยงรุ่นไหมเคยเจอเพื่อนคุยโวโอ้อวดเคยเจอเพื่อน กดตัวเองไหมช่วยคอมเมนต์ลงใต้คลิปนะคะส่วนนําพรรู้สึกมีความภาคภูมิใจตัวเองไม่ว่าอาชีพไหนนําพรได้ทำบทบาทหน้าที่ตัวเองดีที่สุดไม่ว่าหน้าที่ในสายงานหน้าที่เพื่อนหน้าที่แม่หน้าที่ภรรยาและหน้าที่ที่รับผิดชอบต่อสังคมช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากจนตั้งองค์กรของตัวเองประกาศโรงเรียนราชกิจจานุเบกษานะคะรับรองเป็นองค์กรสาธารณประโยชน์มีสิทธิ์รับบริจาคได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายแต่ทำไมนําพร ไม่ยอมรับบริจาคเพราะนําพรถือความซื่อสัตย์สุจริตหนึ่งเราไม่เบียดบังเงินใครใครอยากมาช่วยองค์กรเราก็มาช่วยแต่เราไม่เรียอะไรไม่รับบริจาคดังนั้นเราจึงภาคภูมิใจในบนในบนบทบาทหน้าที่ที่เรายืนบนความถูกต้องและชอบธรรมเราไม่มีแผลนะคะจึงสามารถมาเปิดโปงคำว่าเพื่อนได้เพื่อนทุกๆคนสามารถปรึกษาปัญหาเราได้ ไม่ว่ารุ่นพี่รุ่นน้องนะคะแต่เราจะไม่ เอาชีวิตของตัวเองไปเล่าให้ใครฟังถ้าใครอยากรู้ก็ถามเป็นการส่วนตัวดังนั้นใครก็ตามที่ไปบอกเล่าเรื่องเราเราบอกเลยแบบเป็นเป็น fake news เพราะเราไม่เคยเล่าเรื่องของเราให้ใครฟัง บางคนเพื่อนไม่เคยรู้เลยว่าลูกของนําพรรับราชการในหน่วยงานไหน นําพรจะไม่จะไม่กดเพื่อนค่ะนอกจากเขามาบ้านเรานะคะนี่ก็คือสาระน่ารู้ที่นําพรได้เอามาฝากมาต้อนคำว่าเพื่อนอย่ากดกันทำไมนําพรเอามาพูดเพราะเพื่อนของนําพรทั้งผู้ชายผู้หญิงที่เขา เป็นแค่เกษตรกรเป็นแค่ชาวไร่ชาวนาแต่ว่าเบื้องหลังเขาก็เป็นคนที่รวยมาก เขายังคงสีข้าวมาให้นําพรกินพอได้ฟังเพื่อนพูดก็บอกว่าอย่ามาพูดเลยเรื่องรุ่น เขาประทับใจในการเลี้ยงรุ่นประถมมัธยมที่อยู่โรงเรียนเก่าเขามันไม่มีรุ่นเขาจะวิ่งไปกอดคอกันเขาบอกแต่ถ้ารุ่นนี้โอ้โหมีแต่อีโก้นําพรเลยบอกอย่าไปอย่าไปหัวซาหัวมัน <laughs> พอเพื่อนมาเล่านําพรก็เลยมาทำคลิปในวันนี้นะคะถ้า เอฟ ซี ท่านไหนเจองานเลี้ยงรุ่นและมีอีโก้ต่อกันช่วยคอมเมนต์ด้วยนะคะเราจะได้ขยี้ต่อกันสำหรับ อี พี นี้นําพรก็มาฝากมาต้อน เอฟ ซี ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากด้วยนะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับนําพร ภัทรานะคะสำหรับ อี พี นี้ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านจงอยู่ดีมีแรงแข็งแรงทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะ สวัสดีจ้าสบายดีค่ะ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกผู้ทุกคน